ได้แค่ห้าร้อย
เราก็ต้องเอาเป็นตัวห้าร้อยไง
ตัวละสองพันห้า โต๊ะหนึ่งได้แปดถึงสิบที่นั่ง
สอง
สามกูว่าถูกถูกอันนี้ save อันนี้ไว้นะ cap นะ cap cap
ลายท้องนะคะลายท้อง
ซี เอฟ นะคะ ซี เอฟ
ส่งเพจเด้อส่งเพจ
อย่ามาแต่ตัวขอร้องคือถ้าสมมติอันนี้พันหกพันหกคูณสิบสอง
ปีใหม่ซึ่งเราจะจัดกันในอีก เหลือเวลาแค่ไม่ถึงสองเดือนก็เลยจะมาคุยเรื่องธีมแล้วก็สถานที่ก่อน มีจากรุ่นพี่แล้วก็เพื่อนเสนอว่าเป็นธีมไทยบ้าน
ไทยบ้านเลือกไทยบ้าน ไทยบ้านครับไทยบ้าน
ทีมชุดแต่งตัว
หลังจากที่พี่เขาเข้ามาพูดเรามีแบบความรู้สึกยังไง
โอ้ my god แพงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ไหม
แล้วเราก็นึกว่าสี่ห้าหมื่น
อืม บรรยากาศเคร่งเครียดมากเลยทุกคน <laughs> บรรยากาศมันเคร่งเครียดเราต้องสนุกสนาน
ได้จัดเรียงถือว่าถ้าเอาออเดอร์มาในช่วงที่เรากำลังทำการแสดงหรือทำการโชว์
ตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดมากเลย
มากเลยใช่
คนข้างๆเครียดไหมคะ
เครียด คือเขาเครียด
เครียดไหม
เครียดมากเครียด
อืม ขอบคุณค่ะ
เขียนกระดานได้ปะเออ
เป็นไงบ้าง อยากทำฝ่ายไหน
กูอยากเป็นคนอยู่ข้างหน้า ข้างหน้าแบบข้างหน้า หน้าอะไรอ่ะเขาเรียก
หน้าเวทีไม่ใช่เวทีหน้างาน
เออหน้างาน
ว่าอะไรบ้างคะคุณอิด
แต่ว่ามันอาจจะ
ก็รู้อยู่ครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเพื่อน
โอเคนะ แปลว่ากิจกรรมจบแค่นี้ วิธีการเอ่อการทำของอะไรก็จะจบแค่นี้ เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นเขาจะไปดูสถานที่จริง แล้วจะเอ่อส่งลงในไลน์ให้
สวัสดีครับ
안녕하세요
안녕하세요
วันนี้วันที่ วันที่ วันที่
ยี่สิบเจ็ด
เห็นปะเห็นปะ
ค่ะ คัด เฮ้ย เดี๋ยวอายคนไหมเนี่ยมึง
โอ้โห โคตรเหลือเลยคันนี้
เฮ้ยอะไรตีเฉย ไม่เกี่ยวแล้ว
เอาเจออีกแล้ว
ตอนนั้นเราอีโชว์คุณพวกมึง
เดี๋ยว
บอกว่า ยิ้มตกรถเหรอ
อ่าอ่าอ่าใช่ ใช่ เราจะมาจัดงานปีใหม่ ใช่ ตอนนี้มันยังเช้าๆอยู่ เดี๋ยวก็ต้องรอเพื่อนมาอีกทีหนึ่งนะจ๊ะทุกคน นี่ป๋ามาแล้ว มาช่วยเพื่อนจับบันไดเลยอ่ะ
ไหนดูหน่อย
เอาแล้วใครจับบันไดให้อีก
ไอ้เบียว อะไร ตุ๊กตาแล้วหายตัว โอ้ยเนาะ
ทำไมยังไม่เปลี่ยนชุดคะ
นี่ชุดนี้ไทยบ้าน ไทยบ้าน
ก่อนไงที่กูจะมากินต่ออยู่ เดี๋ยวไม่จะไปหลงกับคนอื่น
อ่ะพาไปชมข้างในหน่อย
เป็นทางเข้า
นะ ไหนพาไปดูซุ้มหน่อย
อ๋อโอเคได้
จะทำอะไรนะ
ถวายสังฆทาน
เหรอ
เดี๋ยวรอลงทะเบียนถวายสังฆทาน
แล้วก็จะไป
ไปถวายสังฆทาน เดี๋ยวก็เกงเพื่อนกูยังไม่ทันเปลี่ยนชุดเลย
เออเปลี่ยนชุดไป สรรพคุณของของชำร่วย
สรรพคุณนะคะคือสมมติว่าเราเต้นจนเหนื่อยเรารู้สึกว่าอุ้ยปวดปวดหัวอ่อนเพลียรู้สึกเหนื่อยดมเลย
นี่นะ
เต้นได้นะคะเต้นได้เลยนะคะที่ไหน
อยากอยากอยู่ในช่อง T-PEP
อ่ะ ได้อยู่สมใจเลยพี่
พิธีกรก็เอาเรื่องสัตว์เป็นไงคะได้ inspiration มาจากอะไรคะ
ผักตบชวาค่ะ
ทำไมปากเขียวคะ
เอ่อ เอ่อเจ็บมาก
ให้บ้านไหนนี่พอดีว่าพอดีว่าผมไปคุยบริษัท
เลิศพี่เสดิร์ดอันนี้พี่ป้อเสดิร์ดสาวชาวบ้านแบบใดคะคุณ
พวกเราเนี่ยรักแล้วก็หวงแหนโครงการวคตสของเรานะครับ คุณครูยุทธการก็เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับอ่าเดี๋ยวเชิญคุณครูยุทธการที่ด้านหน้าเวทีนะครับ กิจกรรมนะฮะอ่าโอ้ละหนอวคพาจวดต้องฝากไว้ครับเสมอครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ต่อไปนะคะขอเรียนเชิญเอ่อขอให้เพื่อนๆนะคะ ขึ้นไปมอบของชำร่วยให้กับคุณครูทุกท่านด้วยค่ะ
คนคนรับมอบมีแต่งตัวดีกว่าคนมอบอีกนะลูก
ใครมอบให้ใครคะเอ่อทางมอบมอบของให้กับครูโต้หรือเปล่าคะ ขนกองเฟียมาเลยเหรอคะ
คนยกให้คนได้จะได้ความเพื่อนอะไรอย่างนี้
เพลงสากลนะลูกที่ดูร้องปกติพวกเราพวกเรา
ชื่อเพลงว่าอะไรนะคะครู
ฮะ โยกอีกเพลงหนึ่งนะฮะก็ได้ โอ้น้องไอ้ต่อยอดกันเป้าแม่ คนงานแม่เอ่ยเคยแม่ ตามมาดาละเกิน
เก้าอี้โดนตี
เก้าอี้ดนตรีหรือเปล่า
เก้าอี้โดนตีหรือเปล่า
ทำไมเก่งกันจังเลย
ไม่ถูก
ไม่ถูก เออ นั่นแหละ
ได้ไปเรียน
วันนี้ก็ไปเอาเก่งมา
เอ้ย
แม่รู้แล้วรู้แล้ว Is this the love?
เรียบร้อยนะคะไปอีกหนึ่งแล้วค่ะ เธอคิดนานเกิน
อืม ตอนนี้คุณมีแฟนหรือยัง
นั่นน่ะสิ
เป็นจำนวนมาก
อะไร ไปรู้อะไรไปเรื่อยเวอร์ ให้ทายกันดีกว่าเผื่อมีคนทายถูกด้วยนะคะอ่ะพี่ดอลล่าเอ้ยพี่ต้นข้าว หรือพี่ดอลล่า อะไรก็ได้ โอ้โห ถูกด้วย ตอนนี้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะคะ
แซ่บๆเด้อมาเด้อพี่น้อง
มาเลยครับ
บ้างคะพี่พิสุทธิ์อร่อยไหม อร่อยมาก
หกเก้า มีใครได้สองช่องกันแล้วบ้างคะ โอ้ เยอะมาก คนนี้ควรเป็น best costume นะ หรือจะเสนอตัวเองก็ได้ แล้วก็ให้ทำการโหวตในในเอ่อในกลุ่ม Open Chat แต่คนที่โดนเสนอแล้วจะต้องมาโชว์ตัวและเดินแบบบนเวทีนะคะ แนะนำตัวเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ อีกอีกรอบหนึ่งค่ะฟังไม่ชัดค่ะ เออเออ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ขอชื่อความสามารถพิเศษของเออด้วยค่ะ เออรู้รู้รู้ ความสามารถพิเศษของเออคือเออ นะคะ ขออีกรอบหนึ่งค่ะ ขออีกรอบหนึ่ง เออคุณยายกระโดดไม่เกรงใจผ้าถุงเลยนะคะตอนนี้ มีอะไรอยากโชว์ไหมหรือพอแล้ว
ไม่ ไม่มีนะ
อยู่ไหมอ้าวหายไปไหนล่ะ พี่เคลลี่ พี่รหัสตัวเอง อย่างเนาะฟ้าไม่ห่อด้วย มาแล้วนะคะเจ้าของ
โอ้กล่องใหญ่มาก ในนี้เป็นเงินสดร้อยล้าน
ได้ของขั้นต่ำร้อยเก้าเก้า โอ้โหนี่นะคะ
ไม่ได้ของใครนะ
ใส่ค่ะ
ที่เคยปีนต้นดอกจานหวาน
ถือเป็นการปิดงานค่ะจริงๆพูจะเปิดกับปิดแต่ว่าลืมเปิดก็เลยปิดอย่างเดียวแล้วกัน ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมงานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ